เอาหยุด
Girl.
เอาเนี่ย
อันนี้มันหนักจับจับขา
อ่ะหยุดหยุด เอาฉีดให้สะอาดก่อน เอาเนี่ย
Alicia, say something when you
เอา
take shower and you say something.
นี่นิ่ง
Okay.
นิ่งนี่
I am going to right after this.
เอา มาเลยมาใกล้ๆเลย นี่
เลยอีก
นอน นอนไม่ขี่รถล้มเลยมันไม่ค่อยไอ้นี่มันเจ็บปวดนะ
ไปที่แม่รุ่งข้าวนะ
เชียร์ก็อยากนั่งงา กระป๋องอ่ะ
เรียกมาดิโทรเรียกมาเมื่อกี้เห็นมัน อยู่ในห้องเลย อ่ะ
เอาลูกตามตา โอ้ไก่ตัวเล็ก
เอายก เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้แล้ว เข้าไปอีกอีกอีกเออฉีดเนี่ย ไม่เป็นไร ยศ มา เอาฉีดไม่เป็น
มันจะเป็นมหาลัย
เอามาเอามา เนี่ยมา เสร็จแล้วมา
เออนั่นนั่นนั่น อันนี้ไอ้ถุงเงินบ่
ครับมาเลย
ไอ้ถุงเงินนี่มันลูกลูกรักเหรอ
ลุงรัก
มันเหมือนเราเราจะงงว่าอันไหนถุงเงิน
ขี่เหรอ
แม่ไหนลูก
ขี่ไหม สวยไหม
อะไรก็อย่าไปนะ
มากอดเลย มาพี่ตั้มมา กอดดิกอดกอดดิ
วิดีโอเด้
กอดดิ ก็แล้วแต่เจ้า เบาเห็นยัง
เอา
มานี่มา กอดกอดแล้วกอดกอดเข้ามาเลยกอด กอดกอดดิกอด อ่ะจุ๊บเลยจุ๊บ จุ๊บเลยจุ๊บเร็วจุ๊บเอาเอาเอานี้ออกเอาเอาหมวกออกเอาให้เอาแก้มเอาแก้มให้เขาเอาแก้ม เอาแก้มให้เขาเขาจุ๊บเองเอาจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเอาแก้มให้เขา แต่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบเอาแก้มให้เขาเดี๋ยวเขาจุ๊บเอง จุ๊บจุ๊บ มา ขี่ไหม
That was not a kiss. That was a, a blow in my ear.
ก็เอาเอาเอานี้ดิเอาเอาแก้มให้เขาอย่าเอา
ใส่หมวกใส่หมวก ใส่หมวกแล้วให้เขาเอาถอดหมวกให้ดิเอาขึ้นขี่นะอ่ะ
โอเค เวลาขึ้นขี่นะ ขึ้นขี่นะ ถ้าขึ้นขี่ปุ๊บ เอาขาห้อยลงมาข้างล่าง มือสองอันเนี่ยวางบนโหนกทั้งสองสองนะ
อ่ะฮะ
เข้าใจไหมโหนกโหนกหัว
ตรงเนี้ยตรงหัวเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเทนะเอามานี่มา
อ่านะแสบทำให้ดูก่อนดีนะ
มานอนลง
เอลี่ say something. I'm going to ride an elephant นะ I'm gonna I'm gonna ride the elephant.
คือเราตกสับ โอเคมามามา เก็บมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวหมุน มาเดิน หมุน มาได้มา เอาเดินเล่นหน่อยปะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มามา ตะกองคือตื้อ คืออยู่ซื่อๆมา มา จังสีมัดสัน ตัวเจ้าต้องมองกล่องติดมัน สอนหลานฮะวันนี้สอนหลานขี่ช้างนะฮะ หลานมาจากกรุงเทพนะฮะ หลานชื่ออะไรคุณหลานชื่ออะไรเอลลี่ โอเคไหม โอเคหยุด เอามาขวา ช้างร้องนะถั่วถั่วเล่นไม่ได้นะช้างร้องไปก็ไปกันหมด มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ เอา ฮะ โอเคอ่ะจะลงเหรอ จะขึ้นอีกรอบไหม เราเตะไหม เอาลงเหรอเอามือตีข้างหลังแล้วบอกว่านอนลงตีข้างหลังเนี่ย เนี่ย เนี่ยเอามือตีข้างหลังนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงดิ โอเคสไลด์ลงเลย
เดี๋ยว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 นี่เดี๋ยว
มานิ่งนิ่ง
เซล
สไลด์ลง ลงเลย หยุด ขึ้นไหนนะ รอบหนึ่ง เดินขาขานั่งมาดิ
มันไม่ต้องเสร็จ เดี๋ยวหนูนั่งเอง แสบให้เขาอุ้มได้ไหม
อุ้มเหรอ
กอดแล้วอุ้มขึ้น
อุ้มมันตัวนู้นมันมีลูกอยู่อ่ะมันลำบาก
เอาเหรอแล้วตัวนี้ทำไม่ได้ใช่ไหม
ตัวนี้ก็แค่กอดธรรมดา
เหรอ
ตัวนู้นมันจะอุ้มเก่ง
แล้วตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ช้าง ไปกินเนาะ มาได้มาหมุนมา มาหมุนมา หมุนเร็ว มาเร็วมา มา เฮ้ย ไม่ต้องเก่งเอามือวางเออพยายามเอามือวางมา ไป เบา มาเนี่ย เข้ามาจับเลยไม่เป็นไรเข้ามาจับเลยไม่เป็นไรเออเล่นเลยไม่เป็นไร เขาไม่ทำอะไรหรอกเขาก็เบียดเขาก็ถูเราอยู่นี่แหละ นี่นี่กอดกอดอย่างงี้กอดอย่างงี้นี่เห็นไหม กอดกอดอย่างงี้กอดอย่างงี้ใช่นี่ อ่านี่เฮ้ย เดี๋ยวบอกพ่อด้วยนะบอกพ่อด้วยนะ เอาไปเลี้ยงเลยสองตัวเนี่ย เออกอดเลยไม่เป็นไร
โอ้โอ้ย
เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบมันเบียดมันเบียด เดี๋ยวโดนหลานด้วยครับเบียดหลานติด
ไม่เป็นไรมันอย่างงั้นแหละ ก็ออกมาข้างได้ออกขยับมาข้างเออโอเค
กลับมาทางนี้
มัน มันก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ จับมาเฮ้ยอย่าให้ มา มา เนี่ย
Elika.
จับเลยเข้ามาจับเลย
เฉียดจะเข้าไปเลยไหมเฉียด
เล่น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 
เข้าไปไหม
ทีทีละคนครับให้มัน ถ้าไม่งั้นมัน
Ellie, go out, come out.
ไม่เป็นไรอ่ะกอดเลยเข้ามาก่อนเลย เข้ามาก่อนเออเขาก็ เขาไม่เป็นไรเข้าไปเดินไปยืนข้างๆระวังเขาเหยียบกัน
เขาเหยียบรองเท้า
เดี๋ยวนะ
เอาขาออกเออโอเคก่อนเลยโอเคเขาไม่รู้เรื่องหรอก
โอ้เบียดแล้วเบียดติดแล้ว
เนาะคุณตุ้ย ออกมาออกมา
Okay, that's enough.
เป็นไรกลัวไหม
อ่าออกมารีออกมาพี่เชียร์เข้าไป
เข้ายังไงนะ
รอดเลย
Can I get out here?
ข้ามก็ได้
คุณตุ้ย
อ๋อ
ทำอะไร กอดเขาเลยไม่เป็นไรเล่นกับเขาเลย กล้าเหมือนน้าไหมเดี๋ยวให้ มามายืนนี่เลยมานั่งนี้ยอๆเลย
นั่งเหรอ
ย้อมถ่ายรูปเฉยๆไง เอา มาเลยเข้ามาเลย ให้ลูกเสร็จมานี่มาทางนี้มาทางนี้
ยืนยืนยืน
แล้วยืนก็ได้ย่อตัวลงให้เออโอเคย่อตัวย่อตัว มองลูกเสร็จ
Okay.
ไม่ได้นะ โอ้โหหู หูเดียวเลย หูหู
เชียร์
มาเลย
อะไร
คนมันอยู่ข้างหน้า
ยังเล่นเลย
ปึ๊บ ปั๊ม มาเลย โอ้โหดูดิสกาบอลเลย รู้จักสกาไหม
ลี่อยากได้ช้างอ่ะ
แล้วแล้ว แล้วคำว่าไอ้อะไรนะถ้าแทงเอวเขาเขาลืมยัง
ลี่ลี่ ลี่ เชือกรองเท้าหลุดหรือเหยียบแล้วล้ม
ฮะ เขาเขาลืมคำนั้นยัง ไอ้เชือกขนุยอ่ะเขาลืมแล้วบอก
เชือกขึ้นนู่น ทำได้เอเชียเชือกขึ้นนู่นทุกวัน ตกใจ
อาจีมาจับเบบี้
เบบี้
นี่ แสบเอ็ดลี่เขาลง YouTube ที่ครูทำให้ เพิ่งลงวันนี้มั้ง
เขาตัดต่อเองวะ
ครูทำที่
ของผมไม่ได้ตัดต่อขนาดนั้น ให้ดิบๆลงเลย
เฮ้ยเอามันเข้ามาก่อน
โอ้แต่ไหนมันจะเรื่อง โอ้ได้
เข้าไป
เข้าไป
มาดูด้วย
มาเลย เดี๋ยวน้าจัดให้อ่ะโอเค แล้วก็อยู่ที่แคบกันนะไอ้ตูดมาเนี่ยมาเนี่ย ตอนก่อนตอนคนเนี่ย ตอนคนตอนคน เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวโดนหนีไม่ไหว มาเนี่ยมาเนี่ยมาทางนี้ โอเค นี่นี่มาเนี่ย โดนเบียดแล้วครับท่านผู้ชมเด็กน้อยโดนเบียดฮะ ไอตัวเล็กเบียด เนี่ย เนี่ย ต้องดูแลครับเป็นอารักขา
ที่ไปจับตรงตัวนู้นเปล่า
ไม่เอาไม่เอานะจับไม่ได้แพ้
ตัวใหญ่ไม่ได้ โอเคโอเคอะ
โอเคโอเคแล้วเอา
เขาชวนเล่นนั่งเล่นกับเขา นั่งแล้วก็ลูบเขาก็ได้ หัวทิ่มเลย
มือโตกี่ออนโยน
อุ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรเขาจาม โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พาหลานนะฮะมาขี่มาเล่นนะฮะมาเล่น เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะฮะคลิปอาจจะต้องตัดต่อกันเยอะหน่อยนะฮะก็ฝากติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ